สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้วันที่ 2 สิงหาคม 2564 นะครับตอนนี้เวลา 12:30 น.นะครับผมตอนนี้ก็มีข่าวดีออกมาแล้วนะครับสำหรับผู้ที่สมัครอยู่ในระบบประกันตนมาตรา 40 แล้วก็มาตรา 39 นะครับผมที่อยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัดนะครับตอนนี้นะครับรัฐบาลเตรียมที่จะจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทในวันที่ 24 สิงหาคมนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
รัฐบาลนะครับเตรียมจ่ายเงินเยียวยามาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 ใน 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับเริ่มในวันที่ 24 สิงหาคมนี้แล้วนะครับผมด้านนายสุชาติชมกลิ่นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับเปิดเผยถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 นะครับที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ของรัฐบาลในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสีแดงเข้ม 13 จังหวัดนะครับข้อมูลณวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 นะครับพบว่ามีประชาชนสมัครเข้าระบบประกันสังคมเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 40 แล้ว 3.1 ล้านคนนะครับชำระเงินแล้วประมาณ 2 ล้านคนนะครับเหลืออีกประมาณ 8-9 แสนคนที่ต้องชำระเงินสมทบให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 40 อย่างสมบูรณ์ตามกฎหมายนะครับซึ่งขณะนี้นะครับได้ขยายเวลาให้สามารถจ่ายเงินสมทบก่อนที่จะส่งรายชื่อเข้าครม.ในวันที่ 10 สิงหาคมนี้นะครับ และข่าวล่าสุดนะครับผมที่มีการปรับเพิ่มพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับหรือว่าสีแดงเข้มนะครับให้เป็น 29 จังหวัดนะครับซึ่งจะเริ่มมีผลในวันที่ 3 สิงหาคมนี้แล้วนะครับผมก็คือพื้นที่กรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ตาก นครปฐม นครนายก นครราชสีมา นราธิวาส นนทบุรี ปทุมธานี ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี ปัตตานี พระนครศรีอยุธยา เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ยะลา ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สงขลา สิงห์บุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สระบุรี สุพรรณบุรี แล้วก็อ่างทองนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับผมจังหวัดที่เพิ่มขึ้นมาอีก 16 จังหวัดนะครับก็รอลุ้นมาตรการเยียวยานะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการสรุปในกลุ่มแรกอยู่นะครับผมเดี๋ยวกลุ่มต่อมานะครับก็ทางรัฐบาลก็น่าจะมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวมีข่าวอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ ส่วนการโอนเงินของผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 นะครับผมทั้งหมด 13 จังหวัดนะครับตอนนี้ก็มีความชัดเจนกันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ 10 จังหวัดแรกนะครับผมที่เป็นลูกจ้างนะครับจะได้รับเงินในวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 สิงหาคมนะครับผมคนละ 2,500 บาทนะครับส่วนนายจ้างนะครับผมก็จะได้รับเงิน 3,000 บาทต่อลูกจ้าง 1 คนนะครับสูงสุดไม่เกิน 200 คนนะครับ แล้วก็อีก 3 จังหวัดนะครับก็คือฉะเชิงเทราชลบุรีอยุธยานะครับผมจะโอนเงินในวันที่ 9 สิงหาคมนะครับในส่วนของลูกจ้างก็จะได้ 2,500 บาทนะครับส่วนของนายจ้างก็จะได้ 3,000 บาทต่อลูกจ้าง 1 คนนะครับสูงสุดไม่เกิน 200 คนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นข่าวดีนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อสงสัยพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ